สวัสดีครับผม ข้าวปลาอาหารพบพ้อกันอีกแล้วครับ หายไปนานเลยครับ บ่ได้ทำคลิปครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีผู้ดูแลเรื่องยูทูบครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูแซ่บอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ กินครับ อันนี้เฮ็ดเองกับมือนะครับผม อันนี้ใส่บักพริกลงไป บักพริกสด บักพริกแห้งครับ ตำให้มันเข้ากันครับ ตำเครื่องอ่อมก่อนครับ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปครับ จักสองสามหัว สองหัวก็ได้ครับ ก็ตามด้วยหอมแดงครับ ไว้เป็นเครื่องอ่อมครับ มื้อนี้พามากินเมนูแซ่บอาหารอีสานบ้านเฮาเฮ็ดง่ายๆ ครับ นี่ครับ วัตถุดิบหลักของเฮาก็คือเนื้อครับ เนื้องัวติดมันครับ เลือกเอาเนื้อที่นุ่มๆ บ่หยาบแฮงนะครับ เอาแบบติดมันครับ สิพามากินอ่อมเสียดเนื้อครับ อ่อมเนื้อติดมันครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง สูตรนี้แซ่บ มาเฮ็ดกินนำกันเด้อครับเด้อ สูตรเด็ดครับ คลิปทุกคลิปครับ ทำเองครับผม กำลังตัดต่อทำเองนี่ครับ ใส่เนื้อลงไปแล้วครับ แล้วก็ใส่พริกที่เฮาตำไว้เมื่อกี้นะครับ เครื่องครับ ลงไปอ่อม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากนั้นเฮาก็ปรุงรสชาติครับ ผมใส่ไปเลยนะครับ ผงนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึง ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ ผมจะใส่ผสมกันไปเลย คนให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปตั้งไฟครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ หอมๆ คั่วครับ ใส่ไฟอ่อนๆ ครับ คั่วให้เนื้องัวนะครับ กับเครื่องมันเข้ากันหอมดีแล้ว ผมก็ใส่บักเขือครับ ใส่บักเขือลงไปประมาณจักสี่ห้าหน่วยครับ คนคั่วให้หอมครับ จากนั้นครับ ใส่น้ำล้างครกครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตุ๋นไปครับ คั่วไปครับ มีเลือดก็เลือดใส่นำครับ ผมใส่เลือดลงไปจักหน้อยหนึ่ง คั่วให้หอมแล้วครับ นี่ครับ เมื่อทุกอย่างเริ่มได้ที่แล้วครับ คั่วบ่โดนนะครับ แล้วก็ใส่เลือดลงไปครับ เอาเลือดงัวนะครับ ใส่ไปจักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อเพิ่มสีสันความนัวเข้มข้น ตามด้วยลูกโดดครับ คนมันเข้ากันจักหน่อยครับ ผักที่เฮาใส่ครับ นี่ครับ มีต้นหอม แล้วก็มีใบโหระพาครับ ผู้ใดมีใบชีลาวหรือว่ากะหล่ำก็ใส่ได้เด้อครับ แต่ผมชอบใส่ใบโหระพาครับ มันสิหอมครับ กลิ่นหอมบอกเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมเนื้อเสียดติดมันครับ รสชาติเข้มข้นครับพี่น้องครับ ไปทำกินครับ เมนูนี้แซ่บอีหลีครับผม ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บครับ สูตรเด็ดทำง่ายครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่ตลอดเวลาครับ เพิ่งมีโอกาสได้มากลับขึ้นมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ หายไปโดนเลยครับผม ฝากไปยังผู้ดูแลเรื่องทำคลิปยูทูบครับ โอ้โห สูจะได้ยอดวิวแต่ละวิวครับ สูจะได้เงินแต่ละบาทยากครับพี่น้องเอ้ย คลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง แต่ละคลิปบ่ได้พอ 50 ตังค์ก็มีครับ บ่ได้พอสตังค์ก็มีครับ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมครับ ฝากแหน่เด้อครับ กลับมาคือเก่าครับ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเยียนทุกหลังคาคือเก่าครับ